สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พอดี มีผู้ชมในช่องนะครับ ถามมาว่า จากเวลาเย็บแล้วด้ายนะครับ ด้ายตรงที่เข็มตรงนี้นะครับ อาจจะ เหมือนจะขาดแต่ไม่ขาด หรือเป็นเกลียวพันเส้นด้ายอยู่นะครับ เป็นเกลียวพันที่เส้นด้าย แต่ไม่ขาด มันจะเหลือเส้นนิดๆนะครับ อยู่ตรงนี้ ยาวขึ้นมาถึงตรงนี้แหละครับ ช่วงที่มันตีนะครับ ส่วนมากนะครับที่เคยไปซ่อมแล้ว มันหายนะครับ เราต้องเข้าไปดูข้างล่างก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็ นะครับ ยกหัวจักรขึ้นนะครับปั๊บอย่างนี้นะครับ พอท่านผู้ชมยกหัวจักรขึ้นเดี๋ยวจะต้องตั้งไฟก่อนเนาะ เพื่อการอธิบายครั้งนี้นะครับ ไปทำให้ท่านผู้ชม ไปแก้ไขสถานการณ์ ให้ ใช้งานได้นะครับ บางคน บ้านอาจจะอยู่ไกล ไม่มีช่างนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองทำ แบบสูตรนี้นะครับ ผมจะ ชี้แจงให้ท่านผู้ชมฟังในคลิป นี้นะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพที่ ชัดนะครับเดี๋ยวขอขยับกล้อง นิดหนึ่งครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อที่จะเข้าสู่โหมด บรรยาย เรื่องราวของ จักรนะครับต้องขยับกล้องลงมานิดหนึ่งนะครับ นะครับ กล้องจะสั่นอยู่นะช่วงนี้ยังไม่นิ่งนะครับอ้าวล็อก ดูขยับหลอดไฟก่อนอย่าเพิ่งตาลายนะครับท่านผู้ชม นี่ครับไฟมันจะชัดไปหรือเปล่ากับกล้องนี้ เดี๋ยวจะซูมกล้องให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เอา ไฟมันใกล้กับตัวนี้มันอาจจะออกแสงสักหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ปัญหานะครับ หลักนะครับคือนะครับปัญหาหลักก็ น่าจะเริ่มต้นที่ท่านผู้ชมจะต้องเช็คก่อนก็ต้องเป็นหัวนี้ครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวจะชี้ให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆนะครับ หา นี่นะครับ ท่านผู้ชมดูที่นะครับมีดปลายมีดนี่หัวแหลมๆนี่ ท่านผู้ชมลองเอามือมาลูบดูนะครับลูบ นะ ลูบว่า ไฟมันจะแรงไปหรือเปล่าเออเนาะ เหลี่ยมเหลี่ยมของไฟนะครับเหลี่ยมของไฟ ท่านผู้ชมเอามือมาลูบดู มันจะเป็นบางทีถ้ามันแหลมเกินไปนะครับแล้วก็ช่วงที่มันแหลมเกินไปนะครับเหมือนกับ ตัวนี้เป็นเข็มลงมานะครับ ตรงนี้เป็นปลายเข็มนะครับมันมาสอย เราอาจจะตั้งห่างจากตีนห่างจากเข็มประมาณอย่างนี้ พอดีเหลี่ยมมันนะไปชนกับเส้นกลางเส้นด้ายพอดีนะครับมันแหลมเกินไป ท่านผู้ชมมาเช็คตัวนี้แล้วท่านผู้ชมถ้ามันเป็น นะครับ แหลมๆท่านผู้ชมเวลาตั้งกระดาษทรายให้ท่านผู้ชมลูบเบาๆนะครับลูบจากฝั่งด้านในนะครับ ตรงที่ด้านในออกมาข้างนอกอย่างนี้นะครับ นะครับน่าจะพอทำได้นะครับนี่ ข้างบนนิดหน่อยเราก็ลูบดูนะครับว่า อย่าแรงนะครับฝั่งนี้นะถ้าลูบให้ลูบเบาๆนะครับฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้ อย่าลูบแรงนะครับฝั่งนี้ลูบแรงมันจะเสียหายเยอะนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราดูแล้วตรงนี้ นี่ ดูตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมอยากให้ดูด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปดูแป้น ของ จักรนะครับให้ท่านผู้ชมดู ตัวล็อกตัวนี้นะครับมันจะถ้าเป็นจักรเย็บมันจะมีทุกตัวนะครับเขาเรียกตัวล็อก โรตารี่นะครับท่านผู้ชมนี่เราขันออกมาอย่างนี้นะครับ นี่มันจะมี กล่องสัน เราถอดออกมาดูนะครับนี่ ก็ถอด มันมันก็มีส่วน ร่วมหลายอย่างนะครับ นะครับ เรามาดูตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้มันเกี่ยวมือไหมนะครับ ตรงนี้บางทีได้มันดึงขึ้นมามันก็มีส่วนประกอบนะครับ ตรงที่ล็อกโรตารี่นะครับ แต่จากแต่ละตัวก็ นะ มันก็อยู่ตามตามที่เราไปเจอว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราก็มาขัดตรงนี้นะครับ ถ้าเช็คตรงนี้ผ่านแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะตั้งใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับมันจะมีช่องใส่นะครับท่านผู้ชมพอจะน่าจะพอเข้าใจนะครับ ช่องใส่ของของหัวน็อตตรงนี้มันจะอยู่เป็นเห็น เป็นช่องเว้าอยู่นะครับนี่ดำๆนะเห็นนะ มันจะมาล็อกอยู่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ นะ แต่มันจะมาขึ้นมาล็อกกันอยู่ประมาณช่วงกึ่งกลางนี้นะครับเวลาใส่ก็ใส่ให้ถูกนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะถอดเราไม่เข้าใจเราก็ดูก่อนว่ามันอยู่ยังไงนะครับ เรา มาแต่งตรงนี้ดูมันรูปดูดีว่ามันเกี่ยวมือไหม ถ้ามันยังเกี่ยวมือก็ ทำ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็หมุนจากนะครับหมุนหมุนหมุนนะครับหมุนโรตารี่มานิดหนึ่งครับนี่ ท่านผู้ชมหมุนโรตารี่มานิดหนึ่งเพื่อที่จะให้เห็นตรงช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับสำคัญเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ถ้ามีแผลจากเข็มหักนะครับ จากเข็มหักมีแผลเราลูบดูช่วงนี้ไปจนสุดนะครับสุดข้างบนนะครับนี่เริ่มจากตรงนี้นะครับเริ่มจากตรงนี้ สุดจากข้างบนนะครับตรงไหนมีแผล ที่เกี่ยวมือเรานะครับที่มันเกาะมือนะครับที่เรามือไปลูบแล้วมันเหมือนกับมันแทงมือเรานะครับ เราก็ เอากระดาษทรายนี้นะครับขัดนะครับสำคัญนะครับซ่อมจักรมันต้องมีกระดาษทราย บางจักรที่เราไปซ่อมแล้วเราไปเจอนะครับคือเข็มหักเข็มหลุดลงมานะครับ พอเข็มหลุดลงมาแล้วก็มา ล็อกกันอยู่บางทีล็อกกันอยู่ จังหวะจากทั้งหมดอาจจะเคลื่อนได้นะครับเฟืองด้านในเนี่ยอาจจะเคลื่อนอาจจะมีการเคลื่อนนะครับ บางทีเราเอาเข็มออกแล้วตั้งโรตารี่ยังใช้ไม่ได้นะครับต้องเข้าไปตั้งจังหวะ เข็มใหม่นะครับ คือคลิปที่ตั้งจังหวะเข็มใหม่เดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ข้างบนนะครับเดี๋ยวจะมีอยู่ด้านบนตรงนี้ถ้าท่านผู้ชม อยากดูไปศึกษาเผื่อเอาไปแก้ไขได้นะครับ มันคมถ้าคมตรงนี้ไม่ดีเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วท่านผู้ชมก็ขันน็อตประกอบเข้าไปนะครับ ก่อนที่เราจะไปเช็คเบื้องบนนะครับ เวลาเรา จะ ตั้งโรตารี่นะครับผมแนะนำนะครับเอาแบบชัวร์ๆ เปลี่ยนเข็มใหม่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมเปลี่ยนเข็มใหม่เราหนึ่งเรามั่นใจแล้วเข็มไม่มีปัญหานะครับ อืมอืมถ้าถ้าเราล็อกถูกตรงตรงนี้มันจะโยกไปไม่ได้นะครับ ถ้าถ้าถ้าเราล็อกยัง ตัวโรตารี่ยังโยกไปได้อยู่แสดงว่าเรายังล็อกไม่ถูก เราต้องก้มลงไปมองด้านล่างว่ามันเข้ากันดีไหม นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวกล้องจังหวะ ใส่ไม่ยากหรอกครับ แต่ของผมมันติดที่กล้องนะครับ จะเอ็นตัวลงไปมันก็กลัวไปติดที่กล้องนะครับนี่ถ้าเราใส่ติดนะครับ ตรงตรงนี้มันมันจะใส่ถูกนะครับ ตรงนี้มันก็จะชนอย่างนี้นะครับ แสดงว่าถูกต้องแล้วนะครับท่านผู้ชม มันจะมีล็อกใส่ของมันเข้าไป ก่อนที่ท่านผู้ชมจะขันออกก็ ดู นะครับ ดูว่ามันอยู่กันยังไงก่อนนะครับ แล้วรูตรงนี้นะบางทีเราต้องดูรูด้วยนะว่ามันตรงหรือเปล่าพอดีกล้องบัง กล้องบังผมอยู่นะครับ บางทีกล้องบังนะครับ ตรงนี้มันมีรูให้โยกไป ปรับไปหน้าไปหลังได้นะครับ เพราะว่ารูตรงที่ ขาล็อกโรตารี่นี่มันมีเป็นรูยาวนะครับ มันสามารถ ให้ท่านผู้ชมเคลื่อนได้นะครับ ว่าจะเอากึ่งกลางประมาณไหนนะครับ นี่เห็นไหมถ้ามันไม่ตรงมันก็จะเข้าไม่ได้เพราะขากล้องบังผมอยู่นะเดี๋ยวผมต้องลงข้างล่างก่อนนะครับ ช่วงล่างก่อนนะครับ ต้องไปมองดูว่าขากล้องมันบัง อืม อืมตอนนี้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราถ้าเรามามองเหลี่ยมนี้มันจะเห็นง่ายนะครับ ไขควงถ้ามันไม่ดูดน็อตท่านผู้ชมก็ไป ชนกับแม่เหล็กนะครับ มันก็จะทำให้ มันดูดหัวน็อตได้นะครับ นี่ครับก็ล็อกแล้ว ถ้ามันไม่อยู่กึ่งกลางบนเราก็ขยับตรงนี้สักหน่อยนะครับ เอาให้ควงดัน ดันให้มันขึ้นมาได้นะครับ อืมไขกล้องสั่นสักหน่อยนะ ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมนะครับ อืม เดี๋ยวขยับขากล้องลงมาให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะ ตอนนี้ก็คือเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็คือ ล็อกนะครับ ล็อกสนิทนะครับ หลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ จะขึ้นมาดูด้านบนนะครับ มันก็ต้องดูส่วนประกอบหลายอย่างนะครับ บางทีเข็มมันลงไป แป้น แป้นอ่าแป้นรูเข็มนะครับ เราก็ต้องมาดูภาพรวมด้วยกันนะครับ ว่าแป้นรูเข็มของเรายัง ดีไหม นี่ครับ ต้องขออภัยที่กล้องมันเคลื่อนที่มาตรงนี้นะครับ นี่ ท่านผู้ชมก็ สามารถนะครับ ขันตัวนี้ออกมานะครับ ดูว่า แป้นจักร ของท่านผู้ชมนี้ มีรอยไหม มีรอยที่ ชึบนี่ครับ บางทีนะครับ มันเย็บไปเข็มหัก นะครับเข็มหักมันอาจจะมีรอยแผลเป็นเสี้ยนหนามคมนะครับ ดูทุกอย่างเพื่อความมั่นใจนะครับท่านผู้ชม วิธีถ้ามีไขควงตัวเล็กก็เอามาหมุนอย่างนี้นะครับหมุน หมุนให้มือลูบดูมันลื่นๆสักหน่อยมันก็ค่อยยังชั่วนะครับ นี่ครับวิธีง่ายๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปซื้อแป้นใหม่นะครับถ้ามัน สึกมากๆก็ไปซื้อแป้นใหม่นะครับ แล้วเราก็เช็คดูว่าแป้นนี่มันเวลาเข็มหักมันชนตรงนี้ แล้วมันเสมอกันไหมด้านนี้เราลูบดูมันถ้ามันต่ำท่านผู้ชมก็สามารถเคาะอย่างนี้ได้นะครับ ถ้ามันต่ำท่านผู้ชมก็ นี่หาตรงที่เคาะตรงนี้ลงไปนะ เคาะเคาะให้มัน เสมอกันนะครับบางทีนะครับ เข็มชนแรงๆนี่มันยุบนะครับมันยุบลงไปนะครับมันต่ำกว่า นะครับเราก็ ดูว่ามีแผลไหมถ้าไม่มีแผล สำคัญนะครับต้องมีกระดาษทรายสักหน่อยนะครับช่วยได้เยอะนะครับ ก่อนที่เราจะใส่เข้าไปท่านผู้ชมก็ ทำความสะอาดนะครับให้ดีนะครับ นี่ นี่ครับ ทำความสะอาดก่อนเอาฝุ่นเอาอะไรออกก่อนนะครับ แล้วก็ วิธี ที่ท่านผู้ชมต้องเช็คคืออยู่ในช่องของฟันตีนผีนะครับถ้ามี เศษด้ายนะครับ เราดันออกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะท่านผู้ชมจะมองไม่เห็นนะครับ ต้องขันตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่ ขันตรงนี้ออก ท่านผู้ชมก็เอามีดนะครับแซะขี้มันออกนะครับ บางคนไม่เอาออกสักทีนะครับ อ่าจนมันดันดันแป้นหักนะครับดันดันตัวนี้หักได้นะครับถ้าเราไม่ แคะขี้ฟันให้จักนะครับ ขนาดคนก็ยังแปรงฟันทุกวันนะครับขี้ฟันนี่มันก็ต้อง ทำงานนานๆมันก็จะดึง ฝุ่นผ้าดึงผิวผ้ามาอยู่ด้านในนะครับอันนี้ก็เป็นอันว่านะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับวิธีแก้ไขก็มีประมาณนี้ให้ท่านผู้ชมเอาไปลองใช้ดูนะครับ เพื่อช่วยท่านผู้ชมแก้ปัญหาได้ก็ ขอให้ทำได้กันทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็คงต้องขอเวลา จากท่านผู้ชมที่รักยิ่งของผมไปก่อนนะครับ งานนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับท่านผู้ชม แอนแอนแอน